ฉันคือผู้พิชิตขนม ไม่ว่าจะเป็นขนมอะไร ฉันกินมาหมดแล้ว มันฝรั่ง ขนมปัง เยลลี่ สาหร่าย ปลาเส้น ลูกอม ช็อกโกแลต หมากฝรั่ง <laughs> ไม่มีอะไรที่ฉันไม่เคยลิ้มลอง หวัดดีอันอัน
สวัสดีปัญญา
ทำอะไรอยู่หรอ
เรานั่งทำการบ้านอยู่อ่ะ
เอิมแล้วนี่ขนมอะไรอ่ะ
บ้านเราเรียกขนมนางเล็ด
อืมอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยนะ ลองชิมไหม
อืมมันหวานมันมันกำลังดีเลยอันอันซื้อจากที่ไหนหรอ
อันนี้เราไม่ได้ซื้ออ่ะ ยายเราทำ
จริงเหรอ
ใช่
งั้นอันอันพาเราไปหายายอันอันหน่อยสิเราอยากกินอีกเยอะๆๆๆๆเลย
ถ้าจะขนาดนั้นไม่ให้ยายฉันสอนทำไปเลยล่ะ
ได้เหรอ
ได้สิ งั้นวันหยุดนี้ไปเที่ยวบ้านเรานะ
โอเคสิทธิ์พี่ข้าน้อยพร้อมรับวรยุทธ์จากท่านยายแล้ว
โอเคสิทธิ์น้อง
หวัดดีจ้ะยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอ้าวปัญญาก็มาด้วยนี่ลูก
หนูกินขนมนางเล็ดแล้วมันอร่อยหนูอยากให้ยายสอนทำจ้ะ
พอดีเลยยายจะกระเรียมก่อไฟเดี๋ยวยายจะสอนทำนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ปัญญาไปวางกระเป๋าก่อนลูกเดี๋ยวก็มาช่วยยาย
เออโอเคจ้ะ
ก่อไฟ
ยายให้หนูช่วยอะไรไหมจ๊ะ
เอาถ่านเติมเลยลูก อ่าได้ยังลูกไฟ
ได้แล้วจ้ะยาย
เออได้แล้วมาเอาข้าวเหนียวใส่หวดไปนึ่งเอาน้ำตั้งเลยลูก เอาลูกเอาเทเอาจับ
อืม
เอาปิ้งกระท่อน เอาข้าวเหนียวไปปั้น มือล่วงนี่ทำแบบยายนี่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 
ทำไมต้องจุ่มน้ำมันด้วยจ๊ะ
มันจะได้ไม่ติดมือ
ทำไมต้องทำตอนร้อนๆด้วยจ๊ะทำตอนมันเย็นไม่ได้เหรอจ๊ะ
ทำตอนร้อนๆมันจะได้คลายตัวได้
ยายจ๊ะทำไมต้องทำเป็นถ้วยเป็นโข่งอย่างนี้เลยจ๊ะ
เขาเรียกทำให้มันเป็นภูเลาะขอบ เขาจึงเรียกว่าขนมนางเล็ก
ยายจ๊ะถ้าทำเสร็จแล้วเอาไปเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปขายจ้าแล้วเอาไปใส่กันเทศลูกยามเทศมหาชาติ แล้วก็มาวาง อ่า
ยายจ๊ะพอทำเสร็จแล้วเอาไปไว้ไหนต่อจ๊ะยาย
เอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เอามาทอดทอดแล้วก็เอาน้ำตาลมาโรยหน้า
ยายคะทำไมเราไม่เอาไปนึ่งไปอะไรอย่างอื่นคะแล้วเอามาทอดทำไมคะ
ทอดก็ไม่ขึ้นนะลูกเอาไปย่างไปใส่ ปิ้งมันก็ไม่ใช่แนวมันนั่นถ้าเป็นปิ้งมันต้องเป็นแป้งจี
ยายจ้าทำไมต้องใช้กระทะทองเหลืองด้วยจ๊ะ
ใช่กระทะทองแดงก็อยู่ในนรกสิลูก โอ้ยยายพูดผิด กระทะอะไรก็ใช้ได้
หูยน่าอีสุดๆ ขอบคุณยายด้วยนะจ๊ะที่สอนฉันทำขนมนางเล็ดนะจ๊ะ
จ้าดีแล้วที่จะได้เรียนรู้ขนมพื้นบ้าน
หนูขอเอาขนมนางเล็ดไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ไหมคะ หนูอยากให้เพื่อนๆรู้จักขนมนางเล็ดเหมือนหนู
ได้ลูกเอาไปหมดเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครับผมหลวงเราปัญญากับอันอัน ไปทำขนมนางเล็ดกับยายบัวมา เพื่อนๆจะเอาขนมนางเล็ดมาให้เรากินปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
ขนมอะไรไม่เห็นน่ากินเลย เอาลองกินดูก่อนเพื่อนอุตส่าห์ทำมาให้กิน
นี่คือขนมที่เราไปทำกับยายบัวยายขออันมาเราอยากให้ทุกคนลองชิมดูก่อน บอกเลยว่า อร่อยอีหลี
นางเล็ดอาจเป็นแค่ขนมธรรมดาที่ใครหลายคนมองข้าม แต่สำหรับฉันมันคือเรื่องราวของมิตรภาพ ที่เกิดจากของกินบ้านฉันส่งไปถึงจานบ้านเธอ
งั้นปัญญาก็ทำเป็นแล้วสิ สอนพวกเราต่อเลยนะ
ได้สิ ได้สิ ขอเป็นเรื่องสอนกันอยู่แล้วแหละ